มาณ5 ปี
5 ปีเลยเหรอคะ
ที่จะส่งให้สคบ
อืม
ครับอันนี้ก็เลยทำให้อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนเข้าร่วมน้อยอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าต่อไปเนี่ย
ค่ะ อืม
ผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมในโครงการก็น่าจะมีมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าเป็นการที่ว่าไปย้อนประวัติของผู้ประกอบการเป็นการ แสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมาก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าไอ้การคัดเลือกเนี่ยไม่ใช่คัดเลือกโครงการแต่คัดเลือกผู้ประกอบการเลยก็เลยเพราะนั้นก็เลยต้องเอาข้อมูลค่อนข้างเยอะครับ
ถูกไหมคะ ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการไปตอบโจทย์ว่าเวลาเราซื้อบ้านเนี่ยเราก็จะไปดูในเรื่องของบริษัทความน่าเชื่อถือของบริษัท
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ตัวของผู้ประกอบการเองใช่ไหมคะอืมถ้าหลังจากที่
ครับครับ
มีการประกาศผลออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ทางสคบเขาจะทำยังไงต่อคะ
เขาจะมีการติดตาม
อืม
อาจจะมีการไปเยี่ยมชมโครงการ
ค่ะ
หรือถ้าโครงการไหนแม้ว่าได้ดาวไปแล้วแล้วเกิดปัญหาขึ้นก็จะมีหลักเกณฑ์ว่าต้องเอาดาวคืนนะ
ไปแบบไม่ให้รู้ตัว ค่ะ ยึดดาวคืนอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นการทำงานในเชิงรุกที่ดีนะฮะแต่ทั้งนี้ก็ยังเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ อืม
ผมก็ยังมีข้อแนะนำนะก็ขออนุญาตแนะนำว่าสำหรับผู้ซื้อบ้านซึ่งซื้อบ้านแล้วเนี่ยอีกนานถึงจะเสร็จ
ค่ะ อืม
เช่นอีกปีกว่า2ปีถึงจะเสร็จผมก็มีข้อแนะนำว่าตอนนี้ทางทั้ง3สมาคมนะฮะอาคารชุดไทยสมาคมบ้านจัดสรรอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ร่วมกันผลักดันในเรื่องของโครงการเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
escrow account มานานแล้วซึ่งเคยคุยคุณหญิงไปรอบแล้วนะฮะเรื่องนี้นะครับ
อาใช่ ใช่ค่ะในเรื่องของ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
การค้ำประกันเหมือนค้ำประกันเงินดาวน์
ใช่ค้ำประกันเงินดาวหมายความว่าเงินดาวผู้ประกอบการไม่ได้รับไปต้องไปฝากไว้ที่ธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ธนาคารเนี่ย
ก็เสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย
เสียค่าธรรมเนียมนะครับตอนนี้ก็มีธนาคารหลายแห่งนะฮะทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยเป็น
ค่ะ
escrow agent
อืม
ธนาคารก็รับเงินไปแล้วก็ผู้ประกอบการก็ไม่ได้เงิน
ค่ะ
ถ้าบ้านสร้างเสร็จตามกำหนดเวลาผู้ประกอบการก็ได้เงินไปพร้อมดอกเบี้ยถ้าไม่เสร็จก็เป็นการแก้ที่ต้นเหตุ
ค่ะ
ลูกค้าจะได้รับเงินคืนไปพร้อมดอกเบี้ยเหมือนกันอันเนี้ย
อืม
เรื่องก็จะไม่ไปถึงสคบเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นการแก้ที่ต้นเหตุแล้วก็ประกอบกับว่าจะเป็นการสกรีน ผู้ประกอบการที่ตั้งใจทุจริตออกไปด้วย
อืมค่ะ
เพราะว่าผู้ประกอบการที่เขาทุจริตเนี่ยคือเขารับเงินดาวแล้วหนีไป
ใช่
นะไม่สร้าง
หอบเงินก้อนไปเลย
ครับแต่ถ้าทำ escrow ปุ๊บเนี่ยผู้ประกอบการที่ทุจริตเนี่ยเขาก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เงิน
ค่ะ
เขาก็ไม่รู้จะทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุเหมือนกันครับ
อืมค่ะอันนี้ก็เหมือนเสมือนว่าเป็นการแก้ปัญหาทั้งตั้งแต่ต้นเหตุแล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ครับครับ
อืมหลังจากคุยเรื่องบรรยากาศรวมๆไปแล้วเนี่ยการแข่งขันปีนี้คุณอิสระมองว่าไงคะหลังจากที่งานมหกรรมบ้านและคอนโดเปิดมาแล้วเนี่ยคนคึกคักไหมคะ
ก็ต้องถือว่าการแข่งขันนี่รุนแรงนะแต่การแข่งขันที่รุนแรงเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับคนซื้อบ้านนะเพราะจะเห็นว่าอย่างในงานเนี่ยที่มาออกงานกันทั้งหมดเนี่ยนะ
ยอดขายกันเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ค่ะ
มีโปรโมชั่นมีแคมเปญเยอะมากเพราะโปรโมชั่นของงานก็มีอยู่แล้วคือ
ค่ะ
ลุ้นรางวัลที่1ได้อะไรฮะคอนโดแอสซิตี้อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม คอนโด ค่ะ
แล้วก็มีรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆอีกเยอะประมาณสัก3ล้านบาทเนี่ยนะครับ
อือฮึ
แต่ว่า นอกเหนือจากนั้นเนี่ยผู้ประกอบการในแต่ละบูธเนี่ย
ค่ะ
ก็มีโปรโมชั่นหรือมีแคมเปญของตัวเองค่อนข้างมาก
ค่ะ
รวมถึงสถาบันการเงินที่มาออกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เราจะเห็นชัดเลยว่าปีนี้ดอกเบี้ย 0% มีถึง 15 เดือนละ
โอ้ปีกว่าแล้ว
เมื่อก่อนที่เราเห็น 3 เดือน 6 เดือนนะฮะปีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็จะเห็นว่าบางแบงก์เนี่ยบอกว่าให้
ค่ะ
15 เดือนเลย
ค่ะ
หรือบางแบงก์บอกว่าไอ้บางผู้ประกอบการบางรายจับมือกับแบงก์แล้วบอกว่าผ่อนบ้านให้เลย100 งวดอะไรเงี้ยเนี่ย
อืม
ก็เป็นบรรยากาศที่เราเห็นว่าค่อนข้างจะมีการแข่งขันค่อนข้างมากเลย
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่เห็น
ค่ะ
แคมเปญเยอะๆอย่างนี้
ค่ะ แล้วของคุณอิสระมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะงานนี้
ก็มีโปรโมชั่นค่อนข้างหลากหลายนะถ้าโดยส่วนตัวนะอันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะมีบ้านประมาณสัก20กว่าหลังที่มาเป็นพิเศษมีส่วนลดตั้งแต่ล้านกว่าลงมานะล้านกว่าลงมาแล้วก็
ค่ะ โครงการที่ไหนคะเนี่ยล้านกว่า
ของโครงการก็จะมี3โซน
ค่ะ
อ๋อถ้าล้านกว่านี้ก็จะเป็นทำเลพระราม2ที่อาจจะบ้านราคาสูงนิดนึง
อืม ค่ะ
นะแล้วก็เป็นแปลงที่ที่ดินใหญ่กว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นอกนั้นก็
กี่ล้านคะกี่ล้าน
มีระดับราคาประมาณสัก5 ล้าน6 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ5ล้าน6ล้านขึ้นไปนะฮะแต่ว่านอกนั้นหลายๆโครงการที่มาออกเนี่ยประมาณ 7โครงการนี้ก็
5 ล้าน ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างโครงการบางโครงการก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเลยก็มีให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเลยเพราะว่าลูกค้า
ค่ะ เข้าไปอยู่ได้เลย
ก็ถือว่าได้ประโยชน์สูงสุดเพราะว่าเวลาบริษัทซื้อเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเนี่ยบริษัทซื้อได้ลดลงหลายสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะแล้วก็บริษัทก็ซื้อทีหนึ่งแบบ200ชุดอย่างเงี้ยลูกค้าก็ได้ประโยชน์
ค่ะ
เรื่องนี้แล้วก็นอกนั้นก็จะมีการโปรโมชั่นเรื่องของการแถมแอร์ครบทั้ง4ตัวเรื่องอะไรเงี้ยคือเอาเป็นว่าในส่วนที่ลูกค้าต้องใช้ประโยชน์อยู่แล้ว
ค่ะเห็นบอกว่าแบบนี้นี่ขายดีมากเลยใช่ไหมคะดิฉันมาแอบถามดูใช่ไหม้คะ
อ๋อแบบนี ก็สักเดือนเศษๆเนี่ยขายไป100กว่าหลังละ
โอ้โห
นะเพราะว่าอันนี้ขายพร้อ
อยู่ทำเลไหนคะเนี่ย
มเฟอร์ทั้งหลายอันนี้โซนลำลูกกา ก็ ถือว่าเป็นโซนใหม่เป็นโซนใหม่ที่เราไปเปิดตัวบริษัทด้วย
First Home อืม
ที่นี่ด้วย ก็เป็นบ้าน4ห้องนอน
ค่ะ
ในราคาล้านเศษๆเท่านั้นเองอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วอยากจะมีโครงการไหนแนะนำอีกไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ของเราก็มีทั้งหมด3โซน
ค่ะ
คือโซนพระราม2เนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก
อืม
3-4 โปรเจกต์นะครับมีตั้งแต่ทาวน์เฮาส์ระดับราคาล้านเศษๆจนถึงบ้านเดี่ยวเรากับราคา
ค่ะ ค่ะ
เกือบ10 ล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในโซนประชาอุทิศก็มีทาวน์เฮาส์ประมาณล้านเศษๆกับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณอิสระพาชมสักนิดดีไหมคะว่าแต่ละโครงการแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
บ้านเดี่ยว3 ล้าน อ๋อได้ครับ ครับ อย่างอันนี้ก็เป็นโครงการสยามเนเชอรัลโฮมที่อยู่พระราม2 นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบ้านไทยร่วมสมัยในสวนสุขภาพคือในโครงการเนี่ยจะปลูกพวกพืชพันธุ์ที่รับประทานได้หมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใช้เป็นอาหารปลอดสารพิษได้หมด
นี่ก็มะนาว
ในโครงการก็จะเป็นปลูกต้นมะพร้าวตามบ้านทั้งหลายก็จะแจกพืชพันธุ์ทั้งหลายที่
มะพร้าว ค่ะ
คือไม่ถึงกับทดแทนการประกอบอาหารแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นการส่งเสริมให้รู้จักดูแลสิ่งแวดล้อมให้ช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นโครงการที่เราเปิดใหม่ที่ลำลูกกาคลอง 2ก็ถือเป็นการไปเปิดตัวบริษัทในอีกทำเลหนึ่ง
รับประทานได้ ค่ะ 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 อันนี้ก็จะเป็นออกสไตล์โมเดิร์นไป
ครับก็เป็นสไตล์ modern แต่ว่าเราก็ยังมีคอนเซปต์คือเกือบทุกโครงการของบริษัทเนี่ยจะมีคอนเซปต์ในเรื่องของ Three Generation
ค่ะ
คือหมายความว่าบ้านอย่างน้อยเราจะออกแบบให้มีอย่างน้อย4ห้องนอน
อืม
อันนี้ก็จะเป็น4ห้องนอนเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ มีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังนะครับก็ถือเป็นคอนเซปต์ที่ผู้สูงอายุสามารถอยู่ได้
อืมค่ะ
ถ้าไม่มีผู้สูงอายุก็ใช้ห้องทำงานใช้ห้องนอนชั้นล่างเป็นห้องทำงานริมสวนไปก่อนได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อเรียก ประโยชน์ใช้สอยในบ้านนี่ก็จะครบครัน
ครบถ้วนครบถ้วนเพราะว่าขั้นต่ำเราคือมี4 ห้องนอนเลย
ทั้งทุกเพศทุกวัย ค่ะ วันนี้เห็นว่าเป็นวันสุดท้ายอยากจะให้คุณอิสระช่วยเชิญชวนท่านผู้ชมมาชมงานสักนิดนึงแล้วกันว่าวันนี้น่าสนใจยังไงบ้างอะค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับวันนี้ก็ยังพอมีเวลานะครับที่ท่านผู้ชมอยู่ก็มีโอกาสที่จะมาเข้าชมงานได้แล้วก็เชื่อว่าโปรโมชั่นต่างๆก็คงคึกคักมากครับเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายเลย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็แต่แม้ว่าจะเลยงานไปแล้ว
อืม
ก็เชื่อว่าโปรโมชั่นหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะมีตามมาหลังงานที่ไปเยี่ยมชมต่างโครงการนะแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าในงานไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ แต่อาจจะไม่เหมือนเท่าที่งาน ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะที่ประสงค์จะหาที่อยู่อาศัยแล้วก็สามารถมาปรึกษาเรื่องสินเชื่อจากธนาคาร ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี้ได้เลยในวันนี้ครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นนาทีทองอีกครั้งหนึ่งของผู้ซื้อบ้านนะคะค่ะยังไงก็ยังมีเวลานะคะเชิญชวนนะคะต้องขอบพระคุณคุณอิสระมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ครับ อีกครั้งหนึ่ง ครับ ครับสวัสดีครับครับ